สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่1สิงหาคมพุทธศักราช 2564 เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่ ของเดือนสิงหาคมแล้วล่ะครับ แต่เหตุการณ์ในบ้านเราก็ยิ่ง ทวีความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะไอ้โรคกระจอกไอ้โควิด -19 หรือโควิด -19 จนทำให้พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งของประเทศนะทนไม่ไหวทนไม่ได้เราไม่ทน ก็เลยเป็นที่มาของคาร์ม็อบในวันนี้ คาร์ม็อบวันนี้ทั่วไทยไล่ประยุทธ์ครับ <coughs> ทั่วไทยไล่ประยุทธ์ แล้วก็วันนี้นะครับปทุมธานี 11 โมง ผ่านไปแล้วนะครับคาร์ม็อบที่รังสิต ก็ กำลังแห่แหนกันอยู่ นครปฐมเริ่มแล้วตั้งแต่ 11 โมง ที่พระปฐมเจดีย์ครับ อีกแห่งหนึ่งนครปฐมที่ศาลายาครับจากศาลายาสู่มหานคร สำหรับกรุงเทพจะเริ่มตอนบ่ายโมง ไล่ประยุทธ์ไล่ตู่ มาดูกันต่อไปถนนทุกสายจะ มุ่งสู่กรุงโรมเฮ้ยไปยังไงวะเนี่ยกรุงโรมมุ่งสู่กรุงเทพเอาแล้วกันเอา ทีนี้ภาคกลาง คาร์ม็อบวันนี้สุพรรณบุรี 13 นาฬิกาคาร์ม็อบ สุพรรณจะไม่ทัวร์ กาญจนบุรี 14 นาฬิกาวันนี้ครับเมืองกาญทัวร์ แล้วก็ระยอง 14 นาฬิกา คาร์ม็อบ ระยอง นครสวรรค์ 14 นาฬิกานครสวรรค์บีบแตรไล่หมา สระบุรีกี่โมงเนี่ย 15 นาฬิกาม็อบสระบุรี 15 หรือ 13 15 นาฬิกาม็อบสระบุรี ส่วนนครนายกก็ 3 โมงเย็นนะครับ 15 นาฬิกาคาร์ม็อบนครนายก ไปเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ก็คึกคักไม่แพ้กันครับท่านผู้ชม เพชรบูรณ์ 16 นาฬิกา คาร์ม็อบเพชรบูรณ์ไม่แพ้กันเอ้าลพบุรีเขตทหาร 16 นาฬิกาครับราษฎรลพบุรีคาร์ม็อบ เอ้าเลยไป จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรคาร์ม็อบพิจิตรจะเริ่มต้นด้วย 4 โมงเย็นคือ 16 นาฬิกาเอ้าเลี้ยวไปอีสานอีสานหลายจังหวัดด้วยกันวันนี้ มีคาร์ม็อบไทยไม่ทน ไทยไม่ทนวันนี้เดอะเต้นเขาไปร่วมด้วยนะครับเดอะเต้นเขาไปร่วมด้วย สุรินทร์ 14 นาฬิกาสุรินทร์คาร์ม็อบครับสุรินทร์คาร์ม็อบ ส่วนสกลนคร 14 นาฬิกาสกลนครคาม็อบ เราไม่ทนไทยไม่ทนเหมือนกัน ไปจังหวัดอุบลราชธานี 15 นาฬิกาคาม็อบทู เรียกว่า อะไรล่ะทนบ่ไหวมาไล่บักตู ทนบ่ไหวมาไล่บักตูที่อุบลราชธานี ส่วนจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชคาม็อบโคราชวันนี้บ่าย 3 โมงครึ่ง คือ 15:30 นาที มาขอนแก่นครับมาขอนแก่นเป็นไง ขอนแก่นวันนี้ 16 นาฬิกา คาม็อบขอนแก่น คาม็อบขอนแก่นที่บึงแก่นนครครับ เอ้าเลยไปอุบลเลยไปอุบลไปดูอุบลนี้พี่น้องชาวอุบล อุบลไม่ทนเหมือนกันไทยไม่ทน ไม่ใช่อุบลอุบลเอาแล้วอุบลพูดแล้ว 15 นาฬิกานะที่อุบล 15 นาฬิกาส่วนที่อุดรมาอุดรธานีอุดร 16 นาฬิกา นะไม่เย็นมากนัก 16 นาฬิกาคาม็อบอุดรธานีครับ อุดรธานีไม่ทน มาภาคเหนืออ้าวภาคเหนือเป็นยังไงภาคเหนือเป็นยังไง ขึ้นนู่นเลยเชียงใหม่ เชียงใหม่วันนี้ครับวันนี้วันที่1 สิงหาวันนี้เชียงใหม่มีทั้งฝาง มีทั้งปลายชัยบาดาล ปลายชัยประการคาม็อบฝางแม่อายชัยประการบ่าย 3 โมงครับเขาเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้ว ขอไปบ่ายโมงไม่ใช่บ่าย 3 โมง 13 นาฬิกาฟังให้ดีนะครับ 13 นาฬิกาใครไปตอนไหนก็ไปได้นะครับนะเพราะรายการบุญรวีตีข่าวจะออกตั้งแต่หลังเที่ยงช่วงไปเรื่อยเลยครับและก็เป็นรายงานให้ทราบว่า มีจังหวัดไหนบ้างที่มาร่วมคาร์ม็อบ ลำปาง 15:30 นาทีคาร์ม็อบลำปางเอากระเถิบมาลำพูนกระเถิบมาลำพูนลำพูนเอาด้วยครับลำพูนไม่ทนไทยไม่ทนละปูนคาร์ม็อบละปูนคาร์ม็อบ 16 นาฬิกาครับเอ้าลงมาตากหน่อยมาตากหน่อยตากจังหวัดตาก 16 นาฬิกาคาร์ม็อบราษฎรแม่สอด คาร์ม็อบราษฎรแม่สอด 16 นาฬิกานะครับไปช้าหน่อยไม่เป็นไรไปร่วมขบวนกับเขา ส่วนเชียงราย 16 นาฬิกา 30 นาทีคาร์ม็อบราษฎรเชียงราย นะเลยไปหน่อยเชียงรายรู้แล้วนะที่ไหน 16 นาฬิกา 30 นาทีมาจังหวัดแป้จังหวัดแป้เมืองแป้เมืองแพร่ เมืองแพร่มาเย็นนิดนึง 5 โมงเย็นคือ 15 นาฬิกาแห่ไล่ประยุทธ์แห่ไล่ประยวยเอ้ยแห่ไล่ประยุทธ์ 17 นาฬิกาครับเมืองแพร่ประดาแฟนๆรายการของบุญรวีฟังตามนี้เอ้าล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเล้าใจอ้าวร้องมากเดี๋ยวหากินไม่ได้นะนักร้อง เอาไปภาคใต้นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช 14 นาฬิกา คาร์ม็อบนครศรีธรรมราช นะ 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมง ส่วนจังหวัดตรังจังหวัดตรัง 15 นาฬิกาคาร์ม็อบตรังครับคาร์ม็อบตรัง และอีกแห่งหนึ่งคือสุราษฎร์ธานีบ้านของเทพเทือกโอ้โหจัดใหญ่เลยคาร์ม็อบที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คาร์ม็อบสุราษฎร์ธานีราษฎรสุราษฎร์บ่าย 3 โมง 15 นาฬิกาวันนี้เจอกันครับเจอกัน คาร์ม็อบ ก็ทำให้ประยุทธ์เครียดหนักเครียดหนัก คาร์ม็อบทำให้ประยุทธ์เครียดหนักใครรักผมบ้าง ใครรักผมบ้างเครียดหนักใครรักผมบ้างบุญรวีก็ออกมาแฉเรื่องฉาวของประยุทธ์สลิ่มสุดเวทนาตู สลิ่มสุดเวทนาตูจ๋าอย่ากลัวมัน เขาทนไม่ได้ ทนไม่ได้การท่องเที่ยวก็ดับสนิทอุตสาหกรรมก็ดับสนิทปราบทุจริตแม่งไปไม่ได้เลย การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวปฏิรูปราชการปฏิรูปตำรวจพลเรือนล้มเหลวความยุติธรรมกลายเป็นอยุติธรรมธรรมาภิบาล ไม่มีหลักมือยึดเลยเป็นไม้หลักปักขี้ควายการส่งออกกระเตื้องบ้างนิดๆหน่อยๆตามฤดูกาลหน้านี้ผลไม้พืชเกษตรเพราะต่างประเทศมันอดอยากมันปิดประเทศมาเป็นปีมันก็พอขายได้แต่อุตสาหกรรมล่ะเหี่ยวหดเหี่ยวหดครับอุตสาหกรรมเพราะโรงงานปิดไปเยอะนี่คือภาคการส่งออกการทูตการต่างประเทศไม่ดีขึ้นเลยฉะนั้นข่าวม็อบวันนี้ทั่วประเทศจึงคลาคร่ำไปด้วยพี่น้องประชาชน เป็นห่วงครับ เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ต้องผจญกับทุกข์ยากไม่มีจะกินรัฐบาล โยนเศษเงินมาให้แล้วจะพอกินสักกี่วันกี่เดือนเมื่อไหร่จะได้เปิดเมืองเมื่อไหร่จะได้ทำงานเมื่อไหร่จะได้ค้าขายเมื่อไหร่จะได้มีงานทำแล้วทุกคนอยากจะฉีดวัคซีนวัคซีนมีไหม mRNA ไฟเซอร์หรือว่า โมเดอร์นาเนี่ยมีไหมเพราะไอ้สองยี่ห้อเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยป้องกันโควิดและก็ไอ้ที่ฉีดมาเนี่ยมันเป็นยังไงสังกะบวยหรือไม่อะไรยังไงคนก็สงสัยกันมากมายก่ายกอง วันนี้ครับวันนี้มีข่าวออกมาว่าวัคซีนไม่มาตามนัด ก็เลยทำให้ศูนย์ฉีดวัคซีน 25 แห่งเนี่ย พลาดเป้า ฉีดวัคซีนให้กับคนกรุงเทพ เขาบอกว่าถ้าสถานการณ์ยังเหมือนเดิม ต้องปิดตัวลงครับ ต้องปิดตัวลง นี่ขนาดองค์กรเอกชนขนาดหอการค้าขนาดสมาคมอะไรต่างๆเขาเข้ามาช่วย ทีนี้เป็นข่าวจากหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กรุงเทพมหานคร บอกว่าหอการค้าไทย 25 จุดที่เปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด นอกโรงพยาบาลสำหรับชาวกรุงเทพเกิดจากจุดเริ่มต้นที่ภาคเอกชนโดยสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทยได้ร่วมมือกับทางกทมจัดศูนย์ฉีดที่มีมาตรฐานรองรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับคนกรุงเทพเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลและภาครัฐโดยหอการค้าไทยและเครือข่ายภาคเอกชนมีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายหลักที่จะให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนให้มากที่สุดภายใต้นโยบาย Connect the Dot ของสนั่นอังอุบลกุลซึ่งสนับสนุนการกระจายวัคซีนของรัฐบาลโดยมีเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนให้ครบ 70% ของประชากรภายในปีนี้เพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหมู่โดย 25 ศูนย์ฉีดวัคซีนทั่วกรุงเทพความพร้อมด้านสถานที่บุคลากรการแพทย์อุปกรณ์รวมถึงระบบเทคโนโลยีที่ได้เข้ามามีส่วนช่วยให้การดำเนินงานของศูนย์ดังกล่าวเป็นไปอย่างรวดเร็วปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล 25 แห่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชม 25 แห่งเนี่ยก็มี 1 หอการค้ามหาลัยหอการค้าไทย 2 เดอะสตรีทรัชดาภิเษก 3 ศูนย์ฉีดวัคซีน SCG 4 SCG สำนักงานใหญ่ 5 ไทย PBS 6 มหาลัยศรีประทุม 7 3 ย่านมิตรทาวน์ 8 เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ 9 ทรูดิจิทัลพาร์ค 10 ธัญญาพาร์คศรีนครินทร์ 11 โลตัสพระราม 4 12 โลตัสมินบุรี 13 สยามพารากอน 14 ดิเอ็มโพเรียม 15 ไอคอนสยาม 16 เดอะมอลล์บางกะปิ 17 เดอะมอลล์บางแค 18 บิ๊กซีบางบอน 19 บิ๊กซีร่มเกล้า 20 เซ็นทรัลเวิลด์ 21 เซ็นทรัลลาดพร้าว 22 เซ็นทรัลปิ่นเกล้า 23 เซ็นทรัลอีสต์วิน 24 โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง 25 PTT Station พระราม 2 ขาออกนะครับเขาเปิดให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพอายุ 18-25 และไม่ได้เป็น 7 กลุ่มโรคเสี่ยงลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านเว็บไซต์ www.thairuamjai.com หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมถึงร้านสะดวกซื้อที่ร่วมโครงการตั้งแต่ 27 พฤษภาที่ผ่านมาเป็นต้นไปและจะเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่ 7 มิถุนายนนี้จากการเปิดลงทะเบียนมีผู้ลงทะเบียนผ่านระบบกว่า 2,500,000 คนโดยเฉพาะวันแรกวันเดียวมีผู้เข้าจองใช้สิทธิ์ในการฉีดวัคซีนถึง 1,200,000 คนถือเป็นความสำเร็จจากความร่วมมือร่วมใจภาคเอกชนและศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนถึง 80,000 โดสต่อวันทีนี้มาถึงจุดนี้ครับท่านผู้ชมมาถึงจุดนี้มันผ่านมา2 เดือนเอางี้มันผ่านมา2 เดือน ในระหว่างทาง เกิดปัญหาต่างๆไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นจุดจะฉีดวัคซีนและให้ขอวัคซีน นะ ผ่านโซเชียลมีเดีย ระหว่าง2 เดือนเนี่ยคือเกิดปัญหาระหว่างทางเนี่ยมากมายก่ายกอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีน ไม่ได้มาตามนัด และไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่ได้ตกลงกับนายกไว้ที่ได้วางไว้ตกลงกับรัฐบาลไว้ จากข้อมูลว่างี้ครับ ฟังให้ดีนะครับ จากข้อมูลพบว่าประชาชนชาวกรุงเทพได้ลงทะเบียน ได้ด้วยและก็ได้ฉีดวัคซีนไปเพียง 500,000 เอง 560,000 คน คิดเป็นเพียง 21% ของจำนวนผู้ลงทะเบียนผ่านระบบไทยร่วมใจทั้งหมด ทีนี้คุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยซึ่ง ท่านก็เป็นประธานหอการค้าเนี่ย ท่านยอมรับครับ บอกว่าที่ผ่านมาไอ้25 ศูนย์ฉีดวัคซีนภาคเอกชนเนี่ย ยังไม่ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพเพราะอะไรเพราะการจัดสรรวัคซีนมายังศูนย์ ไม่ต่อเนื่อง ไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่ครบตามเป้าหมายที่วางแผนร่วมกันไว้ ถึงแม้ว่าภาคเอกชนที่สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวจะมีความยินดีพร้อมจะทุ่มเทพร้อมจะเสียสละในการดำเนินงานแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณสนั่นอังอุบลกุลบอกว่าหลายศูนย์เนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้งาน กลายเป็นศูนย์ร้างครับไม่มีวัคซีนไปให้ กลายเป็นศูนย์ร้างไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ที่ได้จัดตั้งซึ่งถือเป็นความกังวลของภาคเอกชนเพราะอะไรครับท่านผู้ชมเพราะเป้าหมายที่จะทำให้การเข้าถึงวัคซีนของประชาชนเนี่ยมันล่าช้าไปอีก คุณสนั่นอังอุบลกุลก็บอกว่าเอางี้ ผมได้ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็พบว่าศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยจุดใหญ่หลายจุดร้างครับ ร้าง หรือบางแห่งปิดป้ายประกาศบอกว่าปิดบริการชั่วคราวเพราะไม่มีวัคซีน เช่นที่ไหนบ้าง ต้องพูดให้ชัดต้องพูดให้ชัดไม่ใช่พูด fake news ไม่ใช่พูดข่าวปลอมอันนี้เป็นข่าวจากประธานหอการค้า นะจากประธานหอการค้าคุณอูสนั่นอังอุบลกุลบอกว่าที่มันร้างเนี่ย ที่ปล่อยไว้นานแล้วไม่มีวัคซีนมาเนี่ยอย่างเช่น3ย่านมิตรทาวน์เซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างนี้เป็นต้น คือถ้าหากปล่อยไปนานมันก็ไม่มีประโยชน์ จะต้องมีค่าใช้จ่ายอาจจะจำเป็นต้องปิดศูนย์ไปโดยปริยายซึ่งศูนย์แต่ละแห่งเนี่ย ใช้เงินลงทุนไปกว่า150ล้านบาทนะ ประยุทธ์ฟังไว้ เขาออกทุนกันเองนะครับ เอกชนหอการค้าเนี่ย เขาออกทุนกันเองหอการค้าคุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยหอการค้าซึ่งมารวมกันเป็นหอการค้าเขาออกทุนกันเองหมดไป150ล้านบาทแต่เปิดไม่ได้ เพราะวัคซีนไม่มี ฉะนั้นประธานหอการค้าคุณสนั่นบอกว่าจนถึงวันนี้ เอกชนทั้ง 25 ศูนย์ฉีดวัคซีนยังยืนยันเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนรัฐบาลและประชาชน ให้เข้าถึงวัคซีนอย่างสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพก็เลยฝากรายการ บุญรวีตีข่าวไปถึงรัฐบาล ฝากให้รัฐบาลพิจารณาใช้ประโยชน์จากศูนย์ฉีดดังกล่าวเนี่ย โดยประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายให้มากที่สุด เพราะทุกโดสที่ประชาชนเข้าถึงวัคซีนนั้น มันหมายถึงการลดความเสี่ยง ลดการเจ็บป่วยลดการเสียชีวิตและปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ กลับมามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นซึ่งวัคซีนเป็นคำตอบของประชาชน ฉะนั้นจากนี้ไปคงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่จะต้องจัดวัคซีนให้เพียงพอเพื่อป้อนไปยังศูนย์ที่ฉีดวัคซีน 25 แห่ง ไม่ใช่ไปออกันที่แห่งเดียวอย่างบางซื่อเงี้ย นะรถไฟกลางบางซื่อไปออกันโอ้โหคนก็แน่นเป็นพันเป็นหมื่นหลายพันเป็นหมื่นและทำไม25 ศูนย์เนี่ยไม่จ่ายให้เขา เขาก็มีพยาบาลเขาก็มีหน่วยฉีดเขาก็มีอะไรและเขาก็ให้ความร่วมมือ ถึงก็ลงทุนไป150 ล้านบาท มันน่าเสียดายครับนี่เพราะการบริหารงานของรัฐบาล การจัดการลำดับก่อนลำดับหลังการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพหรือชาวบ้านเรียกกันว่าหน่อมแนมไง และหน่อมแนมอย่างนี้เขามาไล่วันนี้ละควรแล้วถูกแล้วควรแล้วดีแล้วที่เขามาไล่เพราะพี่น้องประชาชนเขาทนไม่ได้ยังไงละวะเขาก็เลยออกมาไล่แล้วประยุทธ์ว่าไง อย่ามาอ้อนแม่ยกอย่ามาอ้อนสลิมบอกประยุทธ์เครียดหนักใครรักผมบ้าง ใครรักผมบ้างผมก็เห็นมีเวลานี้นับก็ป๋าเทพมันรักคุณ นะป๋าเทพบอกประยุทธ์ดีที่สุดการปกครองระบอบไทยๆดีที่สุด อันนี้ข่าวปลอมหรือเปล่า fake news หรือเปล่าว่าดีที่สุด และจริงๆมันดีที่สุดไหมล่ะ25 ศูนย์ไม่มีวัคซีนเนี่ยมันดีที่สุดไหม เอากันง่ายๆอย่างนี้เรื่องอื่นผมไม่คุยวันนี้ไม่อยากคุย คุยถึงเรื่องคาร์ม็อบซึ่งเวลานี้เขาละเลงเตงตุ้มกันทั่วประเทศอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ นี่คือการแสดงออกที่ประชาชนเขาไม่ทนไทยไม่ทนเว้ย นะฉะนั้นพิจารณาครับจะลาออกจะไสหัวไปหรือจะคืนอำนาจให้ประชาชนอย่างเมื่อวานนี้ รายการข่าวทะลุไมค์บอกอำนาจกู อำนาจกูคืนมาประยุทธ์ยุบสภา ยุบสภาคืนอำนาจให้เขาไปเพราะคุณทำไม่ได้แล้ว นี่คือเสียงเรียกร้องจากประชาชน ที่เขาเรียกร้องมาจะเป็นส่วนมากส่วนน้อยส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ แต่สะท้อนผ่านรายการ ที่บุญรวีมานั่งจุ่มปุ๊กอยู่ตรงนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวภาคบ่ายวันนี้ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยก็แล้วกันนะโอเคมีโชคกันทุกฝ่ายหวังอย่างเดียว1 กับ 16เอ้าให้โชคดีก็แล้วกันอวยพรทุกท่านแล้วครับที่เป็นแฟนคลับของบุญรวีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามและแชร์แชร์แชร์เพื่อให้รายการนี้ยืนอยู่คู่พี่น้องประชาชนยืนอยู่เพื่อเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยให้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยสากลกราบขอบพระคุณจริงๆครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ